มื้อเช้าอุ่นเครื่องมื้อเช้าด้วยเจ้านี่กินก่อน ใช่แล้ววันนี้ผมมาทิ้งขยะโง่ๆออกจาก บ้านนะครับ โอเควันนี้กูจะมา ออกกำลังกาย Circuit Training วันที่2นะ ก็คือ Circuit Training อ่ะมันคือการออกกำลังกายแบบ รอบ รอบวงอ่ะแบบเป็นรอบอ่ะ แล้วซึ่งก็คือรอบหนึ่งก็จะมีท่าออกกำลังกายแบบ หลักประมาณ 4-5 ท่าก็คือกูจะออกกำลังกายแบบตั้งแต่ท่าที่1 2 3 4 5จนถึง หมดเลยใช่ไหมแล้วกูก็จะวนออกไปออกท่าที่1ถึง5ใหม่ อีกรอบหนึ่งอ่ะ ประมาณนั้นแหละพอ get ใช่ไหม ซึ่ง วันนี้กูก็จะมาเริ่มท่าวันแรกด้วยท่า Jumping Jack โง่ๆนะ แล้วก็วันนี้กูก็จะ ขอออกข้างในห้องก่อนนะเพราะว่า กูต้องถ้ากูใช้โทรศัพท์จับเวลาด้วยกูจะอัดคลิปไม่ได้เพราะกูมีแค่กล้องโง่ๆโทรศัพท์ตัวเดียว กูจะใช้คอมของกูจับเวลา โอเค ท่าต่อไปก็จะเป็นท่า Mountain Climber นะครับทำ30วินะ แล้วก็ผมมี เสื่อโยคะโง่ๆสีม่วงอันหนึ่งนะเห็นไหม โอเค โอเค ตอนนี้ผมมาถึงท่าที่ทำ ค่อนข้างยากสำหรับผมนะ ก็คือท่า bicycle crunch เพราะว่าที่มันจริงมันไม่ยากเพราะว่า เรื่องของทรงตัวอย่างเดียวหรอกมันเรื่องของเวลาผม นอนลงแล้ว นอนแบบเอียงตัวลงแล้วแบบ เราทำท่าเนี้ยมันไอตรงข้างหลังบ่าไอตรงโครงตรงแถวๆก้นอ่ะมันกดแบบ เวลานอนเกร็งแล้วมันเหมือนมันบีบน้ำหนักลงไปคือมันโคตรปวดเลย ตอนนั้นผมจะใช้ไอ้เจ้าหมอนนี่ช่วยนะ รู้สึกว่ามันอาจจะช่วยผมได้นิดนึง เพราะเวลาแบบไม่ใช้หมอนแล้วแม่งปวดจริงเวลากดทีทำแบบทำไม่ได้เลยอะ โอ้ย มื้อเที่ยงของผม กระเพราหมูสับหมูยอนะครับ กับไข่ต้ม1ลูก ต่างจากเมื่อวานนะฮะ โอเค นี่ได้เวลาหยอดน้ำจิ้มแม็กกี้ นะฮะ ขาดไม่ได้เลย โอเค เรามาชิมไข่กัน รสชาติมัน